สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะโล่งโปร่งสบายดีนะครับ ก็จะเริ่มกลับมาร้อนเหมือนเดิมแล้วนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้นะครับ อาจารย์มีเวลาก็มาบันทึกรายการนะครับ เกี่ยวกับการพยากรณ์นะครับ ลัคนาราศีต่อไปประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ก็จะพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้วันนี้ที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่เนี่ยนะครับ ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ก็ยังถือว่ายังอยู่ในภาวะค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ จะไปไหนก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยล้างมือบ่อยๆนะครับ อย่าไปในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยง เว้นระยะห่างให้ชัดเจนนะครับ กลับมาบ้านก็รีบชำระล้างทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึงพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ที่สำคัญนะครับ การ์ดต้องอย่าตกนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์อันนี้ชัดเจนนะครับ คราวนี้เรามาว่ากันในส่วนของชาวลัคนาราศีต่อไปนะครับชาวลัคนาราศีต่อไปก็คือลัคนาราศีสิงห์นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับกัมมะนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนภพปุตตะนะครับ ตั้งแต่ 31 ตุลาคมจนถึง 2 ธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นกัมมะปุตตะก็มีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่ามีงานมีโครงงานหรือเป็นงานนะครับที่เป็นงานย่อยๆนะครับ แสดงว่านั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าณช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็มีงานมีโปรเจกต์ให้ทำแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งดาวเจ้าเรือนการงานโคจรนะครับ อยู่ในเรือนภพปุตตะได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับลุยให้เต็มที่นะครับ เพราะเป็นมุมแล้วก็มีเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงต้นเดือนก็อาจจะรู้สึก drop ๆไปบ้างนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีจากที่เคยเล็งตัวเองอยู่นะครับ ก็ย้ายมาอยู่นะครับในเรือนอริของพื้นดวงชะตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับ จะคิดจะทำอะไรนะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณานะครับ ไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับ หลังจากเราดูทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว ลุยนะครับ เราก็ลุยให้เต็มที่นะครับ มีเกณฑ์ที่ดีและมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในมุมของดาวพฤหัสบดีเนี่ยพอเข้าวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ดาวพฤหัสบดีก็โคจรกลับมาเล็งลัคนาตัวเองเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ และก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์สู้ๆนะครับ แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับ อย่าท้อแท้เป็นอันขาดนะครับ ช่วงเวลานี้ มาว่าถึงเรื่องการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธก็โคจรนะครับ อยู่ในเรือนภพสหัชชะนะครับ ตั้งแต่ 30 ตุลาคมจนถึง 16 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็จะโคจรนะครับเข้าสู่เรือนพันธุนะครับ ตั้งแต่ 17 พฤศจิกายนจนถึง 3 ธันวาคม นั่นหมายความว่าอะไรครับกระดุมพระสัจชะนะครับช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยนะครับมีเกณฑ์ที่จะไปพบปะมีเกณฑ์ที่จะต้องนะครับไปเจอไปติดต่อนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับการพักผ่อนเกี่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สรุปง่ายๆสั้นๆเลยก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้นะครับบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับเพราะว่าในภาวะหรือว่าช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับจะใช้หรือว่าจะทำอะไรนะครับต่อให้พื้นดวงเรามองจากภาพรวมแล้วว่าดีแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะอาจารย์บอกมาทุกๆคลิปแล้วนะครับว่าจะดีไม่ดีอย่างไรนะครับก็ขึ้นอยู่พื้นชะตาเดิมของเรานะครับถ้าพื้นดวงเดิมเราดีดาวโคจรมาดีมันต้องให้ผลดีชัดเจนครับแต่ถ้าพื้นดวงเรา ดาวตำแหน่งไม่ดีโคจรมันได้ดีนะครับ มันก็ไม่สามารถจะส่งผลที่ดีได้ 100% อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ คราวนี้พอดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับโคจรเข้าสู่เรือนพันธุก็มีเกณฑ์ที่จะจับจ่ายเช่นเดียวกันนะครับเช่นให้เงินช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวหรือซื้อของเข้าบ้านหรือดูแลคนในครอบครัวนะครับพูดง่ายๆว่าช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็บริหารจัดการให้ดีนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เมื่อว่าอีกมุมหนึ่งนะครับเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องคู่ครองความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักนะครับก็คือดาวราหูนะครับ ซึ่งดาวราหูนะครับ โคจรอยู่ในเรือนภพ กัมมะนะครับปัตตนิกัมมะจริงๆโคจรมาตั้งแต่10กันยายนพุทธศักราช2563นะครับแล้วก็ อยู่ไปยาวๆนะครับจนถึงช่วงนะครับ30มีนาคมพุทธศักราช2565นะครับ แต่ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่เสื่อมนะครับก็คือได้ตำแหน่งเป็นนิจ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้เองมันก็มีได้หลายมุมนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองโคจรอยู่เรือนการงานนั่นหมายความว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ใครมีคู่แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันลุยช่วยกันบุกเบิกเรื่องงานนะครับ หรือท่านใดที่ยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีคู่ครองยังไม่มีคนรักนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะไปเจอนะครับคนรักหรือคู่ครองนะครับจากนะครับการที่เราได้ไปพบปะกันที่เราได้ไปร่วมงานกันนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในพื้นดวงชะตานะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับช่วงเวลานี้ดาวคู่ก็โคจรนะครับได้ตำแหน่งเสื่อมนะครับก็ต้องควรระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ สิ่งที่อาจารย์พยากรณ์นะครับเป็นข้อมูลนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจหรือวางแผนนะครับในการบริหารจัดการชีวิตนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับคราวนี้เรามาว่ากันในเรื่องต่อไปนะครับ การ งานไปแล้วการเงินไปแล้วคู่ครองความรักไปแล้วนะครับมาดูอีกมุมนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนครับเพราะว่าณเวลานี้นะครับจริงๆแล้วดาวเสาร์โคจรมาตั้งแต่วันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2563นะครับแล้วก็อยู่นิ่งๆไปนานๆเลยจนถึง1มีนาคมพุทธศักราช2566เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามันก็มีมุมนะครับในปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะครับเพราะฉะนั้น ทางเจ้าชะตาเองก็ต้องระมัดระวังหรือ check up ร่างกายด้วยนะครับและอีกมุมหนึ่งก็ ดาวเจ้าเรือนนะครับมรณะเองนะครับ ในพื้นดวงชะตานะครับก็นะครับณปัจจุบันนะครับ ก็โคจรนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนภพอริของพื้นดวงชะตาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะครับได้ไป check up หรือได้ไปตรวจสุขภาพนะครับอาจารย์ก็แนะนำว่าขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนนะครับ check up ตรวจสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับหากเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับหรือไม่สบายกายนะครับหรือไม่สบายตัวอย่างไรนะครับก็รีบนะครับไปพบแพทย์นะครับเพื่อรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆและยิ่งช่วงปัจจุบันนะครับวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ยังตรงกับวันที่19มิถุนายนนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีมุมนะครับที่เราจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดโควิด -19 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้นะครับชาวลัคนาราศีทุกๆคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆด้วยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ คราวนี้ถ้าท่านใดนะครับที่ฟังคลิปนี้แล้วแล้วยังรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงเรานะครับดูวันกับเดือนเราเป็นราศีสิงห์แต่เราอยู่ลัคนาราศีสิงห์หรือเปล่านะครับไม่ยากครับ เพียงแต่ add ไลน์นะครับมาที่ LINE Official Account ของอาจารย์นะครับที่ @209ALRZO นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับหรือใครสะดวกสแกน QR Code ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอเข้ามาใน LINE ปุ๊บเสร็จมีข้อความเด้งมามีรูปเด้งมาไม่ต้องสนใจนะครับพิมพ์เลยนะครับว่าอยากรู้ลัคนาราศีตัวเองพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง4ข้อย้ำนะครับต้องแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง4ข้อนะครับและเป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ1ชื่อ2วันเดือนปีเกิด3เวลาเกิดอันนี้จำเป็นมากนะครับถ้าไม่มีรบกวนให้ไปเช็คไปหา ใช้ความพยายามก่อนนะครับไปหามาก่อนนะครับว่าเราเกิดเวลาอะไรอันนี้จำเป็นมากนะครับเพราะว่าถ้าแจ้งผิดชีวิตเปลี่ยนเลยทันทีนะครับ4ก็คือจังหวัดที่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแจ้งข้อมูลครบทั้ง4ข้ออาจารย์ก็จะผูกดวงวางลัคนาให้นะครับก็จะแจ้งลัคนาราศีกลับไปเพื่อเป็นประโยชน์นะครับเวลาเจ้าชะตาจะไปดูดวงหรือไปเช็คดวงแบบภาพรวมหรือจะไปเช็คที่ไหนก็แล้วแต่หรือแม้แต่จะไปเช็คที่อาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ดีนะครับก็สามารถไปเช็คตามลัคนาราศีตัวเองได้ก็จะตรงกว่าราศีนะครับ เพราะว่าบางคนก็ดูแค่วันกับเดือนเนี่ยก็รู้ว่าเอ้ยเราอยู่ราศีนี้เราดูมาตั้งแต่เกิดแล้วแต่เราไม่รู้ลัคนาราศีเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วเราดูลัคนาราศีนะครับอาจารย์ย้ำนะครับว่า ตรงและก็ชัดเจนมากกว่าเราใช้ราศีอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการอยากรู้ก็แอดมาเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการจะเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับที่ @209alrzo นะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามนะครับข้อความแล้วก็ภาพที่แจ้งมานะครับว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็แค่นั้นนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ อาจารย์ก็ฝากข้อมูลไว้แล้วกันนะครับและอีกข้อมูลอีกเรื่องนึงนะครับ วันนี้ที่อาจารย์พยากรณ์นะครับเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2564นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้เดือนมิถุนายนเองทำไม พยากรณ์ของเดือนพฤศจิกายนแล้วอันนี้อาจารย์พยากรณ์ให้ล่วงหน้านะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการชีวิตหรือ เป็นข้อมูล ในการประกอบการพิจารณาหรือวิเคราะห์ว่าเราจะทำอย่างไรณช่วงเวลานั้นๆนะครับอย่างน้อยก็เป็นไกด์ไลน์ให้นะครับ ดีกว่าคุณรู้แบบ ถึงเดือนแล้วรู้ต้นเดือนมันจะช่วยอะไรลำบากนะครับถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่เอาจริงเอาจังหรือลุยเต็มที่เนี่ยถ้าคุณรู้แค่ช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยโอกาสที่คุณจะพลิกฟื้นกลับมาหรือที่คุณจะเตรียมความพร้อมเพื่อลุยหรือเพื่อ เขาเรียกว่า อัดกับอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเรารู้ข้อมูลนะครับ ก่อนล่วงหน้านานๆซึ่งถ้าพูดถึงตอนนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการเนี่ยเดือนมิถุนายนนะครับก็กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาคุณมีเวลาอย่างน้อยประมาณ4เดือนเศษๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้ว่าเราจะเตรียมรับหรือเตรียมความพร้อมอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเราจะได้ชนกับอุปสรรคเพื่อผ่านไปอย่างแบบว่าไม่ต้องลากเลื่อนนะครับอันนี้พอนึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีหรือแต่ถ้าบางคนบอกมันไกลเกินไปไม่รู้ใจนี่อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับถ้าถูกใจชอบใจก็ติดตามนะครับเพราะอาจารย์ก็จะพยากรณ์ล่วงหน้าแบบนี้นะครับไปตลอดนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องล่วงหน้าไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาดูช่องของอาจารย์ก็จะทราบนะครับรายละเอียดแบบเป็นแมสแต่บางครั้งบางคราวถ้าเกิดมีดาวใหญ่โคจรก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับก็ให้แต่ละคนนะครับอย่างน้อยๆต้องตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดสักครั้งหนึ่งครับเพื่อให้รู้ว่าพื้นดวงนะครับเดิมเราเป็นอย่างไรพอมีดาวใหญ่ๆโคจรมาให้ผลกับเราอย่างไรนะครับอันนี้อาจารย์มองว่าจำเป็นมากนะครับเราจะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับให้รู้ว่าอ๋อโคจรมาอันนี้ไม่ส่งผลอะไรกับเราถึงแม้แต่จะมี อะไรก็แต่บอกว่าราศีนู้นราศีนี้ส่งผลนู่นนี่นั่นแต่ถ้าพื้นดวงเดิมเรามีดาวรับ มันก็จะส่งผลน้อยหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นอะไรกับตัวเราเพราะฉะนั้นเราต้องรู้พื้นดวงชะตาของตัวเราเองก่อนนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ ที่อาจารย์พูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะปีหน้าปีพุทธศักราช2565เนี่ยมีดาวใหญ่นะครับในการที่จะเขาเรียกว่าโคจรเนี่ยก็อยู่ถึง3ดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวราหูนะครับหรือแม้แต่จะเป็นดาวมฤตยูนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ เช็คแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับโชคดีลุยอาจารย์มองว่าที่เมื่อกี้พยากรณ์ไปว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดีการเงินความรักนะครับหรือแม้แต่สุขภาพก็ถือว่า ยังเป็นไปในทิศทางที่อาจารย์มองว่ายังรับได้ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์รู้นะครับ แล้วรู้ว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแบบนี้แบบนี้อาจารย์มั่นใจว่าเตรียมความพร้อมรับมือได้ทุกคนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ